โอ้ยบาเซียบ่แป้งให้
สบายดี
ทำแน่บ่อื่น
พี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
ไปลงใหม่
สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้กับบ่กุ้งพาสาวหมิงมาห้องหมอแขวงพี่น้อง
นิ่งไล่
มาห้องหมอแขวง
ดอก
พาสาวหมิงมากวดสาวหมิงเป็นโรคภูมิแพ้ เป็นได้สี่ห้าวันเลยพี่น้อง ภูมิแพ้เป็นผื่นขึ้นเต็มเต็มโตเลย
ผื่นคันพี่น้อง
เป็นได้สี่วันพี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่สี่ก็เฮาไปห้องหมอในบ้านก็พอได้แต่ทุเลาเนาะ
อืม
ก็เลยมื้อนี้บ่กุ้งก็เลยพาสามีมาห้องหมอใหญ่พี่น้องมาห้องหมอแขวง
คันพี่น้องเกาอยู่จ้ะ
ก็ มามื้อนี้ก็สองอย่างพี่น้องก็คือหนึ่งก็คือสิพาสามีมากวดภูมิแพ้มา
ปวดนี้
รักษาภูมิแพ้แล้วก็สองก็คือ
ปวดตาพี่น้อง
กวดตาสามีก็คือสามีเจ็บตา
ตา
พี่น้องเห็นบ่ช่วงนี้ที่สามีเพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นสิใส่แว่นอยู่ตลอดคือเพิ่นเจ็บตา
แม่พี่น้องเจ็บตา
แปลว่าถึกลมบ่ได้เลยอาจจะเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้กับบ่ฮู้เนาะ อาจจะเกี่ยวข้องกันก็มีพี่น้องเพราะว่าขึ้นเต็มหน้าเลยพี่น้องเต็มหน้าเต็มตาเลยก็เลยมื้อนี้
มันมีส่วน
ว่างๆก็เลยพาสามีมาห้องหมอเลยส่วนน้องอนนท์ก็อยู่กับอีแม่ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเข้าไปด้านในเพิ่นสิให้ถ่ายจั่งใดพี่น้องแต่ว่าสิพยายามถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
จ้า
ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกัน
เลี้ยงหมู
เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะสามีแขนเจ้า
ต้มเมื่อโตเมื่อโต
แล้ว ช่วงเช้านี้มันยังขึ้นบ่หลายแล้วพี่น้องแต่พอสวย
เป็นเพื่อน เบิ่งสามีเก่าจนแดงหมดพี่น้อง
ๆสวยๆอากาศมันร้อนแล้วมันเป็นผื่นขึ้นหลายหลาย
ไปสามีไปเข้าไปเลย
โอ้ย หัวไปจอดอยู่เวียงสุด อืม บอกมันแน่พาเพิ่งโต๊ะผูน่ะจอดใกล้ๆเลย
ล้างมือ เข้ามาเพื่อจะป้องกันอย่างดีพี่น้องมีกฎโควิดโควิดครั้งนี้
แล้วว่าซื้อบางหนัดบางเนยเมียกินแล้วเราเจ้าจ่อยซื้อได้ก็แช่ บำรุงนับตัวดี ยังตุ้ยเนี่ย จะเมื่อไปหาหมอนี่ ไปคุยอยู่หลายแนวอบตุน
แล้วทางนั้นก็ไปต่อเลย เอาสัมมโนมาเลยสามี ใช่สัมมโน
น้องเฮา
ไป มื้อนี้พาสามีมาห้องหมอแขวงและมาห้องหมอใหญ่ มันก็ น่าสิได้ยา ว่าให้เพิ่นวางยาให้ จะได้หายไวๆพี่น้อง เดี๋ยวเข้าเข้าไปนะ เข้าไปนั่นนะ
ก็ได้ บัตรคิวมาพี่น้องแล้วก็ไปยืนห้องเบอร์สามต่อ
ห้องเบอร์สามบ่ไป ห้องเบอร์สามเซิงไปเลย ให้สามีเพิ่นไปยื่นห้องเบอร์สาม แล้วก็สิไปกวดอาการ พอแล้วทางนี้ก็ได้ยมได้ยามาแล้วก็สิไป โรงหมอไกรสอนไปกวดตาสามีต่อพี่น้องมาฮอบเดียวให้มันคุ้มค่าเลย แทกความดันกดอันเขียวๆนะ แทกความดันแล้วอย่างแล้วก็สิเข้าไปกวด เป็นจังได มาเบิ่งดูความดันจะขึ้นเท่าไหร่ เท่าไหร่ อืม ไปโอเค ตอนนี้ก็สาวมิงก็ได้เข้าไปกวดในห้องกวดพยาธิ แต่ว่าเพิ่นหมอเพิ่นจะให้เข้าแต่คนไข้ เพราะกุ้งก็บ่ได้เข้าไปก็เลยมานั่งท่าอยู่นอกพี่น้อง เดี๋ยวสามิงไปกวดเลือดอิหยังแล้วเพิ่นก็ เอาบิลยาให้เราก็สิไปรับยาก็ถือว่า รับยาแล้วแล้วก็สิพากันกลับ ก็ยังสิไปนะต่อพี่น้องไปกวดกวดสายตาสามิงเพราะว่าอาจสิเกี่ยวแก่กันเพราะว่าเพิ่นว่ามันน่าสิเกี่ยวกันแต่ว่าต้องไปโรงหมอตาต่างหาก อันนี้ เพราะว่าสามิงก็เจ็บตาได้สี่ห้าวันแล้วพี่น้องก็มามื้อนี้ก็เลยมีโอกาสมาก็เลยสิไปกวด อันโรงหมอตาเลยพี่น้องกวดสองบ่อนเลย กวดแล้วล่ะพี่น้องก็เลยมารับยา
อ่ะยาพี่น้อง
ยื่นแล้วบ่ยื่นใบยาแล้ว
อ่ะ ยืนรับแต่หนังขาเลย
แต่รอเพิ่นเอิ้นชื่อเนาะ กะบ่อนกวดนะพี่น้องบ่กุ้งเข้าไปถ่ายบ่ได้เด้อเพราะว่ามันก็เป็น <laughs> บ่อนหวงห้าม
ถึงไว้ถ่ายพี่น้อง
อืม เราก็ถ่ายเฉพาะแต่ทางนอกเพราะว่าเข้าไปบ่อนในลึกๆเราก็ถ่ายบ่ได้เกรงใจเพิ่นมันก็มีข้อห้ามพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้แต่รอ นั่งรอยา
ทาก็
ถ้าเพิ่นเอิ้นชื่อสาวหมิงออกมาแล้ว เป็นจั่งใดได้ยาจั่งแหน่
ได้ยากินยาทา
อ๋อ
หลายอย่างยาแก้แพ้แก้คัน
อ๋อ
อะไร
หมดเท่าใด
สามแสนปลายไป
ฮะ
สามแสนปลายไปได้
สามแสนปลายสามแสนเท่าใด
สามแสนสิบ
สามแสนสิบพันพอดีตกพันกว่าบาทเนาะไปไปโรงหมอตาอีกคนนี้
ไป
ไปอันนี้มีมียาซักนำบ่เพิ่นซักให้อยู่บ่
ซักแล้วมันสองข้างเลย
อืมซักสองขันสองเข็มเนาะ
นี่
แล้วก็มียากินกับยาทานบ่
กินกันเลยค่ะ
พอดีหมดอยู่สามแสนสิบพันพอดีพันกว่าบาทเนาะวันนี้ก็สิพาสามีไปกวดสายตาต่ออีกพี่น้อง
ตา
ไปขี่สามล้อไปโรงหมอไกรสอนอ่ะสามีเป็นจะได้ไหมนี่
ปวดก้น
ขี่สามล้อต่อ
จำหลอกตายอยู่
อ่ะไปพี่น้องลุยกันต่อ
มาที่สองเลยมาบัดเดียวให้ไปสองทีเลยพี่น้อง
ขี่สามล้อข้างแล้วไม่ได้ขี่รถเลย <laughs> ม่วนม่วนพี่น้องไปมื้อนี้พาพี่น้องขี่สามล้อซิ่งซิ่ง
ดูการมาเที่ยวแล้ว
<laughs> ถือว่าพาเที่ยวแล้วเนาะ
ไม่ได้มากกับมาบุกต้นอะไรพี่น้องอ่า
ครับอยู่เนาะวิวเนาะขี่สามล้อนี่ได้วิวขนาดโค้งเป็นโค้งโอ้ซิ่ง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  <laughs> จับแน่นๆเด้อสมิงเด้อมาสวรรค์นี่บ่ได้ขี่สามล้อถือว่ามาบ่ฮอดเนาะ <laughs> ไปขี่สามล้อต่อ
สามรอบพี่น้อง
<coughs> ติดไฟแดง
มาเปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้
ติดไฟแดงเลย
เรียนมาค่ะ
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศซิ่งเป็นซิ่งเลย
ຊ່ວງອັນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ອັນລັອກດາວນີ້ ມັນກໍກັບມາຄຶກຄື້ນອີກເນາະ
กลับมาคือคืนก็ม่วนให้เขาแน่
ແຕ່ຊ່ວງ ໜຶ່ງອະມັນຈະ ງຽບພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຮອດລົດທ່ຽວຊ້ຳ ແຕ່ພໍຊ່ວງນີ້ມັນໄຄແນ່ເນາະ ໂຄວິດ ບໍ່ ຄ່ອຍລະບາດ ເອີ
ก็พอก็พอไปพอมา ก็สิพาสามีไปกวดตาแล้วแล้วก็เฮาก็สิเข้าตลาดเนาะแล้วก็ไปหากินข้าวกินน้ำพี่น้อง มาฮอดแล้ว โรงหมอเมืองไกสอน เขาจะเข้าไปเลย อันนี้เป็นโรงหมอปัวตาโดยเฉพาะ <laughs> ไปสมิงเราสมิงเคยมาเลยแต่จักปีแล้วสมิงมาตอน
มาเริ่มเติบแล้วนะ
สี่ห้าปีแล้วบ่ฮอดบ่
ก็ประมาณนั้นแหละ
มาสี่ห้าปีเนาะดนเราบ่ได้มา
ช่วงนี้กลับมาเป็นอีกพี่น้อง
ก็ดีไปดนแล้วแต่กลับมาเป็นอีกหอมนี่ก็เลย กลับมาใหม่ สุดก่อนนะไอพ่อพามาเนาะ
แม่นแต่ก่อนออกมา
ไปย่างไปสุดสายพุ่น
เปิดกระโปรง
มาฮอดแล้วเข้าไปเลย เข้าไปยื่นเลย บอกว่าอันนั้นเด้อบอกตามที่หมอนั่นนะเพิ่นบอกเด้อ
ลุงเอ้ย
ได้แล้วบ่เข้าไปกวดทางในต่อเข้าไปเลยก็ได้เข้าไปเลยแล้วเขาจะถ่ายอยู่นอกเด้อให้สมิงเข้าไปในแล้วบ่กุ้งสิถ่ายอยู่นอก ให้คนไข้เพิ่นเข้าไปได้แล้วบ่
แล้วพี่น้องมีแต่เฮาเอาไป
อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเป็นหยังเพิ่นว่าเป็นหยัง
ให้เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นจ่ายยาให้ เป็นตุ่มคัน
อ๋อเป็นตุ่มในตาบ่
แพ้ อืมต้องใช้แว่นตลอดเลยพี่น้อง
อ๋อ เพิ่นให้ใส่แว่นตลอดบ่บ่ให้บ่ให้ถึกลมเนาะ
อืม
ไปใช้ต่อบัดนี้
ไปเอายาบัดนี้
อ๋อไปเอายาต่อพี่น้อง
เอาจ่ายยา
ไปพี่น้องไปไปพี่น้องก็กวดแล้วแต่สรุปแล้วเป็นอันนั้นเนาะ
เป็นเขาว่าง่ายกับแพ้ลมพี่น้อง
เป็น
แม่น
ต้องให้ใส่แว่นตลอดหมอเพิ่นว่า
คือตาถึกลมบ่ได้นะ
แล้วก็สิไปเอายาต่อพี่น้องนะ
เลยต้องใส่แว่นตลอดพี่น้อง
กินนี่เสียเงินบ่กิน
บ่มีแต่เฮา
อืม
ให้เพิ่นจ่ายยาให้ก็เสียเงินเลย
เสียเงินตอนจ่ายยาเนาะ
อืม
ไปมาหับยาที่ห้องเบอร์หนึ่ง มีแต่ยาเนาะซับสิกินจ้ะเนาะ
ยากินไงยาหยอด
อันมานี่บ่ได้ซักมันบ่ได้ซักเนาะ
โอ้
อืม
เกี่ยวกับผ้าอย่างเดียวเด้
แต่หมอเพิ่นบอกว่าแพ้แพ้ลม เพราะว่าโรคนี้สามีเคยเป็นมาเป็นโรคประจำตัวของสามีแล้ว ก็ชุดก่อนก็ประมาณห้าปีหลังนี่แหละมาสุดนะ อีพ่อพามาเนาะ มากวด แต่ว่าบ่ได้เป็นดนเลยพี่น้องหากะกลับมาเป็นช่วงช่วงช่วงนี้แหละ บางสี่ห้ามื้อหลังนี่ เท่าไดเฮ้ย
เฮ้ย
อืม
สามพันกีบ
เงินน้อยบ่อยู่ในกระเป๋านะอยู่นี่บ่มี อ่าแล้วนะ ได้ยายังไง
ยาหยอด
ยาหยอดตาบ่
ยาหยอดตาหยอดทุกๆสองชั่วโมง
อ๋อ หยอดทุกๆสองชั่วโมง
นี่มันยากินหนึ่งเม็ดต่อมื้อนี้
อ๋อหยอดหยอดถือแล้ว หมดเท่าไหร่นี่กัน
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามพันผู้ที่เป็น
เอ้ยบ่แม่นละเก้าสิบสาม
ผู้ที่เป็นเท่าไหร่ สี่แสนเนาะ
ประมาณนั้นสี่แสน
ผู้ที่สี่แสนพี่น้องสี่แสนปลาย พันกว่าบาท ตัวนี้ก็เก้าสิบสามพันตัวนี้ที่ถือกว่าตัวมันเนาะ
หมดหลายเติบ เอาถือว่า
กอดตา <laughs> แล้วเลยโอ้เบิ่งยาพี่น้อง
ยา
ยาของสามี
เป็นกระทง
ผู้ที่ช่องทงบักไง อ่ะพี่น้องวันนี้ก็สิได้ กลับก่อนเนาะพี่เนาะ ก็เข้าตลาดเฮาเข้าไปรอตลาดแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิกลับบ้านพี่น้อง
ข้าวเที่ยงก่อน
แล้วแล้วกลับบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวรถตุกๆเพิ่นก็ท่า
นั่งท่าอยู่พี่น้อง
เพิ่นน่ะเพิ่นสิท่าก็เพิ่นท่าเลยพี่น้องเด้ เพิ่นมาส่งอยู่นี่กลับไปนะเพิ่นเลยเพิ่นไปส่ง ท่าโดนบ่ <laughs> โดนเติบเนาะ ไป
ไปต่อพี่น้อง
จะถอดแว่นเด้อเจ้าเด้อ หมอเพิ่นบอกว่าแพ้ลม พยายามใส่แว่นตลอดจะถอดออก ไปไปกันต่อพี่น้อง ขี่สามล้อเขาคือเก่า ลมเย็นข้างเนาะ แอร์ธรรมชาติ
จากบ้านนะพี่น้อง
คันมาสวรรค์บ่ได้ขี่สามล้อก็ ถือว่ามาบ่ฮอดเด้ เนาะ
มีโอกาสก็อยากมาเที่ยวอยู่เด้ สวรรค์ มาก็เคยมาเทื่อละต้องเทื่อเองพี่น้อง ยังยังหลอกตัว
เป็นเทื่อที่เท่าไหร่นี่มัน
หนักน้ำปูแล้ว
ฮะ
ต้องจำเถื่อเธอนี่แหละ
เทื่อที่สามเนาะ
มีโอกาสอยากไปเที่ยวอยู่ ให้พ่อกุ้งคนแนะนำพี่น้องไปเที่ยววันใด มาหอดตลาดแล้วจ้าพี่น้อง แวะกินข้าวก่อน
มาเติมพลังพี่น้อง
กินยัง
มาพี่น้องกุ้งเนี่ย
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งส่วนสามีงาน
เป็นข้าวเปียก
ข้าวเปียกพี่น้อง แล้ว กลับมาเติมพลังพี่น้องมืดๆตั้งแต่เช้ามา กินข้าว
มาก็ได้กินข้าวพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องได้มากินข้าวกันกินข้าวแล้วเขาก็สิขึ้นรถมาเลย
มาเลยจ้าพี่น้องมากินข้าวเปียกน้ำกันจ้า
ไปพี่น้อง
กินเลย
อืมครับ
เนาะ น้ำมะพร้าวเย็นๆพี่น้อง
เข้ามากินในห้างห้างในตลาด เราจะเป็นเนาะครั้งแรกเอา
แซ่บกัน
กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะก็มานั่งท่าอยู่รถ ก็พอดีมาเขาก็แวะซื้อสายไฟนะพี่น้อง
จ้าซื้อสายไฟพี่น้อง
สายไฟ อันนี้ห้าร้อยเมตร ความยาวแล้วส่วนตัวสั้นนี่ฮะแปดสิบเมตร ตัวยาวนี่ห้าร้อยตัวสั้นแปดสิบเมตรตัวสั้นหาสามก้อ ยันพอซื้อไปเพื่อนสักนี้เนาะ
จ้าอะไรรวมๆเขาได้เลยเฮามื้อนี้ออกมามื้อนี้
ตามบินนะเบิ่งบินนะ หมดหลายอยู่พี่น้องวันนี้
ราคาเงินบาท
ทั้งหมดพอดีเฉพาะสายไฟ สี่พันสี่สิบ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบบาท
สี่ร้อยแปดสิบบาทจะต้องเป็นเงินกีบก็ประมาณ ล้านสี่แสนเนาะ
ล้านสี่แสนกว่า
เจ็ดสิบไปพันพี่น้อง
ล้านสี่แสนกว่า
อืม
แล้วก็ ออกมาสุดนี่หมดหลายเนาะทาง
เมื่อไรเติบให้
ทางขยมขยา
ค่ะยงพยาค่ะกวดเซามิงอีกก็หมดไรเติบพี่น้อง
พอดี สองล้านกว่า
ตกอยู่ประมาณสองล้านกว่าๆเฉพาะเมื่อนี้
เฉพาะพื้นที่
หมดไรเติบแล้วค่ะมื่อนี้
ได้คำมันคือบอกมาให้
ขอไว้
เขาสรีไลแล้วคือเอาไปย่างให้สลับไป
ค่ะ
ยังที่ยังจะมาให้เติมเลย
แล้วเนาะ
กะ
ค่ะ
ขี่รถ เบาเตื้อยพี่น้องรถบ้านเอง แล้วเพิ่นขนเครื่องขนของมาโอ้ยกินน้ำเลยนะ
ให้เพิ่นมาส่ง
<laughs> กินน้ำเบา <laughs> แกซื้อยังได้ไปตอนน้องอนนท์มีข้าวจี่แล้วก็
ที่
ขนม แล้วก็เป็น ข้าวจี่หวานน้องอนนท์มากินแล้วก็มีขนมอีกในถุงยางนะ แล้วก็มียังเมี่ยงโคนบอกเขาเอิ้นเมี่ยงโคนเนาะ
หนึ่งคน
อีกอย่างหนึ่งเขาเอิ้นอย่างนั้นในอยู่ไหนนะ ขนมแค่ก็
ขนมปังหม้อเนี่ย
ขนมปากหม้อ
อ่าขนมปังหม้อ
ขนมปังหม้อนี้แม่มากิน แม่มากินตัวนี้
หลายอย่างพี่น้องเลย
เฮ้ยสมิงเหงื่อแตก เบิ่งบินแล้วก็เหงื่อแตกแว่นตาเจ้าจะถอดด้วยเวลาขี่รถจะใส่รถเวลาขี่รถนะ
แม่ต้องได้ใส่ตลอด
มันจึง อืมย่าน
มี เอฟ ซี ถามสามีเขามาว่าเอาไปเฮ็ดอะไรจังว่าได้มาใส่แว่นตากะ เป็น เป็นแต่ได้มานะพี่น้องเรื่องเย็บตาแต่ว่า
เป็นโรคประจำตัวของสามิงแต่น้อยพุ่นแหละพี่น้องแต่ว่า
แต่ว่าสามีบ่ได้ใส่แว่นตอนนั้น
แต่ว่าแบบดนๆเป็นเทื่อเนาะ
แม่เป็นมันจะเป็นเชือกคือแบบเวลาลมพัดตา มันก็จะเป็นผื่นแดงขึ้นมาคัน
มื้อนี้
คันแห้งพี่น้อง
ถูกฉีดยาจะเข็มมื้อนี้เจ้า
เนี่ย แต่พออันไปกวด เป็นผื่นคันนะคะสองเข็มเลยซักกระโพกพี่น้องปวดอยู่ด้วยนี่ค่ะ ค่ะ เป็นไงเพื่อนตากับเป็นยาหยอดตากับ ยากิน
ฉีดยาสองเข็มเนาะ
บอจ้า
ฮะ กะตอนนี้เขาก็พาเขาขนเครื่องพี่น้องคือเขาฝากเครื่องมานำเนาะ
จ้า
เครื่องมาครบแล้วเขาก็จะได้เดินทางกลับเลยพี่น้อง เอาพี่น้องก็ไปพ้อกันอยู่ พาลานเด้อพี่น้องเด้อ
พอกันอยู่เพื่อนพี่น้อง
กับบ่กุ้งกับสมิงกับพาวเมื่อเนี่ยยันน้องอนนท์เพิ่น ให้เพิ่นอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่นำปู่นำย่า
เอามา มามันมือแต่ว่าก็บ่ให้ดอกอยู่กับอีพ่ออีแม่ อยู่ตลอดแต่ก็ คือมาเมื่อเดียวก็รู้สึกว่าคิดฮอด
คิดฮอดคิดฮอดลูก
คิดฮอดลูก
เอาพี่น้อง
บ่ได้ยินเสียงอะนะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่ <laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่คอยติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจทางช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์ก็ ขอฝากช่องลูกชายเด้อน้องอนนท์รัชนนท์แล้วก็ ช่องน้องสาวน้องพรสวรรค์ไพศาลพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ